สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกกันจากบ้านแต่เช้ามืด เพราะว่าวันนี้เราจะไปขายของค่ะ ไปขายของกันที่เมืองชื่อว่า Demopolis อยู่ในAlabamaนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลจากบ้านเราพอสมควร ก็ต้องขับรถไปทางทัสคาลูซาค่ะ ทางที่ป่านต้องขับรถไปทำงานทุกวัน แต่ว่าเมือง Demopolis จะอยู่เลยทัสคาลูซาไปอีกค่ะ ใช้เวลาขับรถทั้งหมดก็ประมาณ เกือบ2ชั่วโมงค่ะ กว่าที่เราจะเข้าไปถึงในเมืองนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็เป็นเมือง ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานค่ะ คนที่เขาจัดงานนี้เนี่ยเป็นคนค่อนข้าง คนรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าเขาอยากจะ โปรโมทให้เมืองเขากลับมาเป็นที่รู้จักของคนอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้น จริงๆก็จัดมาหลายปีแล้วนะ หวานเคยไปขายมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็ว่าจะไปแล้วก็หยุดเพราะว่าโควิด ปีนี้ก็เลยจัดอีกนะ แต่ว่าโชคไม่ค่อยดีค่ะ เวลามาจัดงานที่เมืองนี้ทีไรก็ฝนจะตกแบบนี้ทุกที อันนี้ก็คือทางที่จะไปนะ ออกจากบ้านแต่เช้ามืด พอถึง Demopolis ก็สว่างพอดีค่ะ แต่ว่าฝนก็ยังลงเฉอะแฉะเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ความพิเศษของงานนี้ก็คือว่าเขาจะมีจัดแข่ง ซึ่งป่านก็จะมาวิ่งกับเขาด้วยนะคะ เป็นวิ่ง 5K ค่ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตั้งใจมาว่าจะซ้อมวิ่งทุกวัน แต่ปรากฏว่าก็ซ้อมไปได้วันเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะว่าจะวิ่งเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่เราก็มาถึง Demopolis เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ยัง set up ร้านไม่เสร็จเลยค่ะ ดาร่ามีเพื่อนมาเล่นด้วย บากำลังจะไปวิ่ง
5K
5K
มาราธอนไม่ไหว
วิ่ง 5K อาหารหน้ามา
มาราธอน <laughs> เขาจะไปกันแล้ว
เขาจะไปกันแล้วเร็วๆสิ เนี่ย มีคนวิ่งอยู่กับจุกหนึ่ง ดาร่าชวนเพื่อนทำแล้วให้เพื่อนเขาเอาไปก็ได้ลูก อ่ะไปวิ่ง
โอเค ไปแล้วต้องฝากของไว้ที่มะหมี่นะโทรศัพท์
ใส่กระเป๋าหวานไว้ ให้นี่อีหมาน้อยอยู่นี่ แล้วอากาศก็ไม่ดีค่ะฝนตก
ฮะ เดี๋ยวต้องเอาหมาไปอึด้วย
มาที่นี่ทีไรฝนตกทุกที
อยู่ในนี้เหรอ
<laughs> 2 นาที กำลังจะปล่อยตัว 2 นาทีค่ะ บาอยู่ไหน
1 minute to start. 1 minute. Get ready, guys.
1 นาที
Remember the 5K going that way, fun run going this way. You'll all come through the chute in the same direction. All right, what we're going to do is I'm going to say runner set, and then I'm going to say go, and that's when the time will start. Okay?
เห็นป่านไหม อยู่ข้างหลัง
All right, is everybody ready? All right, here we go. Runner set, go!
<laughs> เห็นป่านไหมเสื้อเขียวเสื้อเขียว จะถึงบ้า ค่อยๆไปนะ คงจะลังท้าย ค่อยๆไป โอ้ดูรถตำรวจเขาน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน ไปจัดร้านต่อค่ะ ยังจัดร้านไม่เสร็จเลย นี่เขาก็เริ่มจัดร้านกันเห็นไหม เมืองนี้เขาน่ารักนะ เขาเป็นเมืองเล็กๆ แต่เขาเป็นแบบ historic town นะ เดี๋ยว คุณนายเฝ้าร้าน คุณนายเฝ้าร้านอยู่คนเดียว <laughs> อันนี้ของน่ารัก ไปดูเส้นชัยหน่อย เขาเริ่มมาแล้วอะ เขาเริ่มมากันแล้ว แต่ไม่รู้บ่ามายัง <laughs> สงสัยจะอีกนาน คิดว่าล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เห็นบ่า <laughs> หัวซุกหัวซุน เห็นไหม เห็นไหม หัวซุกหัวซุน <laughs> ไม่ได้ซ้อมเลยนะ อาทิตย์ที่ผ่านมาวิ่งไปวันเดียว แล้วก็นี่มาวิ่ง 5K เลย เห็นไหม 3คนสุดท้าย 3คนสุดท้ายพอเนี่ย ไอ้2คนนั้นมันมาเร่งช่วงนาทีสุดท้าย พี่ป่านสุดท้ายเหรอ อ๋อยัง มีคนตามป่านมาอีก มาแล้ว สะบักสะบักสะบอม สัมภาษณ์ความรู้สึก เป็นไงคะ เหนื่อย <laughs> อ่ะ น้ำอยู่นี่ นี่น้ำ ไม่เอาน้ำเหรอ เออ เหนื่อยมาก <laughs> หาเพื่อนมาเยี่ยมอีกแล้ว ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ เพิ่งมารู้จักกัน <laughs> อายุพอกันเลย เหนื่อยจัด
And did you make these earrings?
Whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave?
O'er the land of the free and the home of the brave.
เปิดงานเรียบร้อย นี่พามาเดินดูงานนะคะ จะไปดูป่านด้วยรู้สึกเขา จะให้รับ อะไรสักอย่าง นี่เขาเป็น painting สวยมาก
We hope they do well.
มีน้ำพุกลางงาน
Is Violet Smith. All right, moving on to 5K. So our female overall winners coming in first is Alyssa Hammonds.
เขามารับรางวัลวิ่งกันตะเกีย
And second place, Lana Smelly. And third place is Maria Pierce and her baby.
รับอะไรอ่ะ
รางวัล
เหรอเขาจะได้อะไรกับเขาไหม
มันได้ในช่วงอายุคงได้
จริงเหรอ
All right, female Pond Jindapon.
โอ้
Male 55 to 59, Chip Hammonds.
เพราะว่าทั้งรุ่นมีคนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> เอาใส่สิ ไหนดูเหรียญ สิ
Male 60 to 70, Woody Denny.
อืม
โอ้เหรียญเขาสวย
อืม แล้วพี่เคิร์กทำเอง
เหรออาหารมายิ้มหน่อย
The old women?
นี่มาดูร้านกันต่อ นี่เขามีขายบาร์บีคิวค่ะ มีบาร์บีคิวแล้วก็มีร้าน ขายของมีขนมมีมัฟฟินมีพวก pickle พวกอะไรพวกนี้เนาะ ที่ร้านนี้คู่แข่งเรา <laughs> ขายโบเขาสวยด้วยนะ โบเขาสวย
I took pieces in your car.
นี่ขายกระเป๋า tie-dye
Nobody but that crazy Lorraine. That's that crazy Lorraine.
นี่ขาย candle ขายเทียน ก็เดินกลับค่ะ ทิ้งร้านไว้กับดาร่าไม่รู้เป็นไง เมืองเขาน่ารักค่ะ ชื่อ Demopolis โอ้ยตายมีลูกค้าด้วยอ่ะ ขายได้ไหมอ่ะ เมื่อมีมัวแต่มาเดินเที่ยวเล่น นี่ขายกระเป๋าหนัง ขายได้ไหมคะ มีใครมาซื้ออะไรไหมคะ
คิดว่าใครจะมาขายตอนจะซื้อตอนที่มีเด็กที่ดูเหมือน8 ขวบเหรอ
<laughs> ไม่ เออน่ารัก ดูสิ ดูใกล้ๆ ขายตัวเท่าไหร่ ต้องทำสร้อยด้วยเนี่ย
10
ไหนดูซิ ไหนดูตัว
ฮัลโหล เพราะว่าใช้หนังกระติกเยอะมาก
อ๋อ อ่ะ นี่ของในร้านนะคะ ก็เดิมๆ แต่อันนี้มีทำมาเพิ่ม กิฟต์ดอกไม้โครเชต์ที่คาดผมทำเพิ่ม นี่สร้อยข้อมือ
นี่คือแคโรไลน์เมดา
อ๋อ ต่างหูก็มีมาเพิ่มนะ ก็มีหมวกมาเพิ่ม เก่งมาก มีโบด้วยค่ะ อันนี้เป็นแบบ pattern นะ เป็นแบบ season นะ เป็นคริสต์มาสฮาโลวีน แล้วก็มีแบบ สีมหาลัยนะ อันนี้ก็เป็นแบบ season เหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบ pattern แล้วก็มีสีพื้น รีวิว product หน่อยค่ะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จ
เป็น 3 in 1
3 in 1 นะทำอะไรได้บ้างคะ
ใส่เป็น
ใส่เป็นสร้อยข้อมือ
ข้อมือ
หนึ่งละ สอง
ใส่เป็น
ใส่เป็นสร้อยคอ สาม เออใส่เป็น headband 3 in 1 ขายเท่าไหร่คะ
3 เหรียญ
3 เหรียญ โอเค เนี่ยขายดีนะคะ ขายไปได้หลายอันละ นี่นะ
14 เหรียญ
ขายไป14 เหรียญละ โอเคค่ะ
กลับบ้านกันแล้วค่ะ สรุปว่าไม่ได้อยู่จนงานเลิกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาให้เลิก4 โมงค่ะ แต่เจ้าของงานเขาเดินมาบอกว่า ถ้า มันเฉอะแฉะเกินไปแล้วก็คนเริ่มมาไม่เยอะแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บร้านกลับบ้านได้ เพราะว่าเขาก็เข้าใจนะว่าอากาศมันไม่ดี แล้วมันก็มีทีท่าว่า ฝนจะตกแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็นี่หวานก็ถ่าย บรรยากาศมาให้ดูตอนขับรถกลับบ้านนะ ดูเมฆนะคะ ครึ้มมากๆเลยค่ะ เราก็เลยกลับบ้านกันดีกว่า แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ